เจนเลย3 วัน7วันอันนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
มันน่าจะมีไฮโดรควิโนนประหลอด
อ๋อ
อยู่ฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ถ้าเขาหยุดปุ๊บอ่ะเขาจะเห่อะขึ้นมาทันทีแล้วเราจะเจอปัญหาว่าเนี่ยพอมาใช้ของเราปุ๊บแล้วมีปัญหาซึ่งจริงๆแล้วพอเขา
เพราะมัน ไอซี
แต่จริงๆมันเกิดจากปัญหาของเขาที่เขาสะสมมา
หยุดตัวนั้นน่ะ ที่เขาสะสมมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่างั้นประคำถามที่สามคืองั้นแสดงว่าควรจะต้องพักหน้าสักกี่วันถึงจะใช้ของ
โอ้โหเป็นเดือนค่ะ
ถ้ากลุ่มนั้นน่ะถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้ากลุ่มนั้นถ้าเขาเจอว่าเห่อะเขาต้องหยุดก่อนจนแบบผื่นต่างๆเขา
ให้เหินหาย
เจอสเตอรอยด์ด้วยสเตอรอยด์ก็คือหยุดปุ๊บสิวขึ้นข้างหน้าเลย
อะหายไป มาหมดเลยค่ะเพราะพวกนี้มันจะกดไว้
อ๋อ
มันจะกดสิว
ค่ะอ๋อ
แล้ว
ไว้
มันจะแตกฟลุปออกมา
ออกมาหมดเลยเมื่อไหร่ที่เราหยุดปุ๊บแล้วตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในส่วนที่เราต้องการจะแนะนำคนที่จะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา คุณลองหยุดของคุณก่อนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าของคุณไหมไม่ใช่ว่าคุณหยุดตัวนั้นแล้วมาทาของเรา
หยุดก่อน อ่า ต่อ
ใช้เลย
เลยเนี่ย
เลย
งั้นเราจะไม่รู้เลย
มันจะมาจบที่เรา
พอมาทาของเราเลยเขาก็จะบอกว่าของเรามีปัญหาใช่ไหมคะ
คือ สังเกตง่ายๆนะคะครีมที่มีสีส้ม
ใช่
สีเขียว
สีเขียว
สีเข้มๆทั้งหลายแหละพวกนี้ใส่ไฮโดรควิโนนหมด นะคะ
โอ้
ซึ่งใน TikTok เยอะมากนะคะ
ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วนะคะครีม
ส้ม
ใน TikTok
เซ็ตอะเริ่มมา
เขียว
ขายพวกนี้เยอะมากนะ
แล้วเขาจะมาขายมาเป็นเซ็ตเลย3 ชิ้น
ใช่ใช่ ราคาถูกด้วย
ใช่ถูก
จะนะคะ
แล้วมาในตลับหมอค่ะ
มาก
เหมือนยาหมอ
โอ้ใช่ใช่
เล็กๆ
ตลับเล็กๆ5 กรัม
เห็นค่ะ
ค่ะ
3กรัมนั่นนะคะเริ่มมาเป็นเซ็ต
นั่นแหละมาไลฟ์ขายกันถูก
นั่นแหละค่ะ
มาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว
นั่นก็คือครีมใส่ไฮโดรควิโนนฉะนั้น
อ่า
ๆอ๋อ
เนี่ยมันก็คือขาวขาวเลยแต่หน้าเนี่ยก็จะเป็นออกพอหยุดถ้าคนใช้เป็นปีๆหยุดอ่ะน่าจะเป็นฝ้าถาวรนะคะคือหน้าปีผีเสื้อคื
ฝ้าปีกผีเสื้อ
อรักษาไม่หายด้วย
ไม่หายแล้วคือจบแล้ว
อ่ะ
ใช้นานๆจะเป็นฝ้าปีผีเสื้อ
ขออนุญาตถามค่ะพอดีว่าพัดขายที่หน้าไหลอะค่ะ มีคนที่จะซื้อเนี่ยค่ะก็ถามเหมือนกันว่าจะต้องพักหน้าไหมแต่ด้วยความที่พัดบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าครีมของพัดเนี่ยดีไหมก็คือต้องพักของคุณอย่ามาปน
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ของเราแต่ตรงเนี้ยสิ่งที่พัดกลัวคือไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรมาก่อน
ใช่
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
แล้วพอมาใช้ของเราเนี่ย
แล้วหน้าเขาก็ขึ้นมา
ใช่
เกิดปัญหา
ขึ้นปุ๊บแล้วเขาก็มาว่า
เพราะฉะนั้นทีเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าของคุณไม่ดี
ใช่ แล้วเขาจะมาว่าของเราไม่ดีทั้งๆที่มัน
อย่างเงี้ย
ใช่
คือก่อนหน้านั้นที่คุณใช้อะไรมาก็
เนี่ยพัดขนลุกเลย
งั้นแสดง
พัดก็ต้อง
ไม่รู้
ว่า
ไปถามลูกค้าพัดแล้วว่าใช้แล้วเป็นไงเพราะเขาบอกว่าขอโทษนะคะเขาบอกว่า
เราก็ต้อง
ค่ะ
ถ้าใช้ดีหนูเป็นลูกค้าที่ประจำเลยเขาใช้คำพูดนี้เลยอ่ะ
อ่า อ่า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 
พัดก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันดีจริงเนี่ยใส่ฉันได้ตลอดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีผลที่มันอยู่ลึกๆตรงเนี้ยค่ะที่
ให้เขา
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะ
อาทิตย์หนึ่ง
ทำไง
ฉะนั้น
ที่จริงอาทิตย์นึงก็เห็นแล้วนะคะ
ดีอ่ะ
ต้อง
คือถ้าหยุดเนี่ยถ้าครีมพวกนั้นถ้าหยุดอาทิตย์หนึ่งแต่เชื่อว่าเห็น7วันเห็นแล้วว่ามันต้องขึ้นมา
แต่เราก็ไม่ใช่หมอเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ถามเขาว่าเขาใช้อะไรมาก่อน
คือคนใช้เองก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าที่เขาใช้คืออยู่คือไฮโดรควิโนน
ใช่คืออะไร
ไม่บางทีเขารู้แต่ก็ยังใช้
เพราะว่า
เยอะเลยคนที่รู้แล้วใช้
เขาอยากเร็ว
ไอ้พวก
เนี่ย
อยากเร็ว
เขาอยากได้ผลเร็ว
ขาวไวใสไวอะไรพวก
อยากเร็วอยาก
เหมือนคนอ้วนแล้วอยากผอม
เนี้ยเจอหมดแหละ
ถ้าจะ
อ่ะสมัย
อ่านั่นแหละ
แนะนำ
ก่อนนะแม่ขวัญก็ยอมกินนะ
ก็รู้ว่ากินยาลดความอ้วนแต่ก็จะกิน
รู้แต่ก็อยากกินแต่อยากผอม
ก็
นั่นแหละ
ควรจะพักสักอาทิตย์หนึ่ง
คือจริงๆเขาไม่รู้ผลลัพธ์
อาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นแล้วค่ะ
แต่
อย่างที่
จริงๆแล้วเนี่ย
ว่าควรจะกันแดดทาไว้ไหมคะเพราะไม่งั้น
อ๋อพักอาทิตย์หนึ่ง
ไอตัวสเตียรอยด์เนี่ย
ถ้าพักจริงๆไม่ทายเลยแล้ว
ได้นะคะกันแดดช่วยหน่อยก็ดีค่ะมันก็จะไม่ไปกระตุ้นไม่เจอแดดกระตุ้น
พี่จุ๊กเคยที่เป็นเซตเดิมหนักๆเลยเนี่ย ใช้สเตียรอยด์
เนาะ
ดีดี
ไปประมาณ3 อาทิตย์
พักจริงตัวเองแต่ก็ควรจะทากันแดดไว้
หน้าใสกิ๊ก
ใช
ก่อน
เซต่เดิมนี่คือไอ้นี่ไหมคะ
สวยเลย
เม็ดที่เม็ดขึ้นเนี่ยเซตเดิมค่ะ
ไอ อ๋อ
หน้าใสกิ๊กเลยโอ้โหตาหน้าสวยมากเลยคิดในใจแต่รู้อยู่แล้ว
แต่พอหยุดเท่านั้นแหละ
นี่สเตียรอยด์แท้ๆเลยนะบีบจากหลอดสเตียรอยด์เลยนะคะทางหมอให้แต่พอหยุดเท่านั้นแหละที่จะเป็นสิวแบบว่าหัวหนองอ่ะ
ไม่ใช่ตลอด
เอาคืน
เต็มหน้าเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเอาคืน
คือ
ต้องไปให้หมอกดออกอ่ะแต่ว่ามันก็คือขึ้น
โอ้โห
เออ
หยุดแล้วขึ้นทันทีเลยนะคะคือเกิดจากตัวเองมาเนี่ยเมื่อประมาณ เกือบจะ2 ปีที่แล้ว
ไม่น่าเสี่ยงเลยเนาะ
แต่ว่าของคนอื่นต้องใช้ตลอด
ก็คือหน้าเนี่ยเป็นเม็ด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 แล้วเป็นหัวหนองเต็มหน้าเลยโอ้โห
มันบังคับให้เราทุกตลอดเพราะว่า
จริงๆการใช้สารพวกนี้
นั่นคือคนที่อยู่สเตียรอยด์คือเจอตัวเองมาแล้วเลยรู้
ลูกค้าเราที่ใช้ไฮโดรควิโนนติดต่อกันที่หน้าบางจนแบบเห็นเส้นเลือดเลย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ยา
แต่เจออยู่คนน่ะหน้าเขาเห็นแบบเฮ้ยทำไมหน้าเขาแบบขาวผิดปกติขาวจนเห็นเส้นเลือดเลยอ่ะ
บอกเขาไม่เชื่อเลยนะ
อาทิตย์หนึ่งใช่อาทิตย์หนึ่ง
เขาไม่เชื่อเขาใช้ไฮโดรควิโนนยาวๆเลย
ช่วง 7 วัน
อืม
สเตียรอยด์ไฮโดรควิโนนถ้าใช้ยาวๆมันจะมี
เขาบอกว่ายี่ห้อที่เขาใช้เนี่ยขายดี
คือ
ปัญหา
ของเราเนี่ยฟรี
มากคนฝ้าหาย
ไม่มีค่ะ
พาราเบน
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ทุกอย่างไม่มี
แอลกอฮอล์ซิลิโคน
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
พาราเบน
เราสามารถที่จะทำคลิปแล้วก็บอกได้
ค่ะ บอกได้
ได
ว่าไม่มีแอลกอฮอล์
เลยว่า
้
แล้ว
ไม่มี
แล้วก็ไม่มีพวกสารระคายเคือง
เลยมีเอกสารที่
ไม่เหี่ยว
ต่างๆด้วยสารแต่งสี
ไม่มี อ่าแต่งส
ก็มีไหมคะ
ี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อย่างตัวสบู่เนี่ยแล้วก็
อ่า
non SLS non SLES ด้วยก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นธรรมชาติเฮ้ยกลีเซอรีนเนี่ยเป็นสบู่ที่ดีที่สุดนะ
อืม ก็มาจากกลีเซอรีนจากพืช
ในบรรดาสบู่ทั้งหมดเพราะที่นี่เราทำสบู่ทุกชนิดน้ำมันเราก็
ค่ะ
อ๋อ
ทำสบู่ X2 ที่มาเป็น
เป็นเม็ดมาค่ะ
เม็ดมาเรา
ที่เอา
ถ้ามีคลิป
ก็ทำ
มาบด
หนึ่งที่แต่ลง
ใส่เกลือ
จะมีเขาจะขายมาเป็นเม็ดเลยมาเป็นกระสอบเลย
ค่ะ ค่ะ
บด
แล้วก็ใส่อยากใส่สีใส่กลิ่น
ที่เห็นในคลิปใช่ไหมคะ
วัน
ใช่ใช่
โซฟชิป
ที่คลิปที่พี่ต่ายบอกอ่าฮะ
ใช่อย่างนั้นนะคะ
โซฟตัวโซฟชิป
ก็คือ soap sheet
อ๋
อืม
ก็จะเป็นสบู่ที่เราเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนั่นนะคะ
อโซชิป อ๋อ
นั่นนะคะคือ soap sheet เพราะว่าเขาถูก
ก็คนมาขายก้อนละ 9
อ่า
ไม่มีทำคลิปคอลเกต
บาทอะใน TikTok อะ
ใช่
นั่นแหละ
แล้วพี่จะซื้อเนี่ย
นั่นแหละ
กล้าใช้กล้าใช้ได้
ก็สั่งโซฟชิปมานะคะ
ใช่
ยัง
แต่ราคา
ค่ะมา
ไงอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เลย
ขึ้น
9
ไม่รู้
หน้าไม่
บาท
อาบน้ำยังคันเลยนะ
เพราะว่ารู้เลยสบู่ของคอลเกตมั่น
ใช
อาบน้ำมันเหนียวตัว
ผสมแป้งผสม
แล้วรักแร้
เออ
อ๋อใช่ใช่ให้
เหนียวหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
มันเนียนๆพี่ให้มันเนียนๆอ่า
ให้เนียน อืม พอพูดถึงโซฟชิปออก
นั่นแหละ
รู้เลย
อ๋อ
ทีนี้พอ
แล้ว
แสดงว่า
มา
ซิลิโคนก็ไม่มีถูกไหมคะไม่มี
มีบ้างในอย่างเช่นในกันแดดต้องมีซิลิโคน
อ๋อกันแดดซิลิโคน
แต่ว่าซิลิโคนที่เราใช้มันเป็น cosmetic grade ทำไมเราต้องมีซิลิโคนเพราะว่ากันแดดอ่ะคุณสมบัติอีกอันหนึ่งที่ต้องมีคือกันน้
อืม อ๋อ
ใช่
โอเค
ำค่ะ
ใช่
เพราะไม่งั้นเราจะลงเล่นกีฬาทางน้ำไม่ได้หรือไปตีกอล์ฟอะมีเหงื่อ ก็เรียบร้อยแหละถ้าไม่มีกันน้ำไว้
อ๋อ
หยดเหงื่อหยดเป็นสีขาวเลย
หยด อ้อมันลอกออกมาหมดเลยฉะนั้นต้องมีซิลิโคนค่ะ
อ๋อเพราะกันน้ำได้
แต่เป็น cosmetic grade เนอะ
ค่ะ
แต่เป็น cosmetic grade ค่ะ
เพราะฉะนั้น อืม
เรื่องอันตรายเรื่องระคายเคืองไม่มีทีนี้พอใช้กันแดดแล้วว่าจะต้องแนะนำลูกค้าว่าต้องล้างหน้าให้สะอาด กันแดดทุกยี่ห้อค่ะ
อ๋อแต่กันแดดเราไม่ต้องรอ15 นาทีนะคะถ้าเป็นเคมีต้องรอ15 นาทีก่อนออกแดด
ต้องล้างหน้าให้สะอาดได้
ของเราทาแล้ว ออกได้เลย
ด้วยความที่เป็น physical sunscreen เป็นไทเทเนียมกับ zinc เขาเป็นแร่ธาตุอยู่แล้วพอทาปุ๊บเนี่ยเราออกทำกิจกรรมได้เลย
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ15นาที
แล้วพี่อะไม่เข้าใจเลยว่าจะต้องโบกสองข้อนิ้วเนี่ย
เอาไอ้ที่
ไอ้ความหมาย
เออ
ยาวๆนี่ใช่ไหมคะ
ไอ้สองข้อนิ้วเนี่ย
จะให้หมดไวๆไงคะพี่
ใช่ มัน
จริงๆคือถ้าเราแตะแล้วเราเกลี่ยให้ทั่วก็คือ
ถ้าออก
เพราะว่า
จบ
กันแดดเราไม่ซึมนะบอกก่อน
ไม่ซึมมันจะต้องเป็น
กันแดดของเราคือเหมือนโบก
ต้องสะท้อน
ฟิล์ม
เหมือนโบกปูนไปที่หน้าเฉยๆนะฉะนั้นเราโบกเอาไว้ครบเนี่ยไม่ต้องใช้ถึงสองข้อนิ้วคือไม่อยากเข้าไปเถียงไง
แล
เอ้อจะต้องใช้สองข้อนิ้ว
ว กันแดดอะค่ะพี่ จะต้องในการทามันไม่เหมือนทาครีมนะคือทาครีมแล้วก็วนไปแต่กันแดดคือการสร้างฟิล์มจะต้องแบบให้มันเรียบเกลี่ยให้มันเรียบ
เกลี่ย
พี่เห็นใน TikTok เขาสอนอะทายังไงก็ได้ออกไม่ได้ค่ะต้องเกลี่ยเหมือนโบกปูนค่ะค่อยๆเกลี่ย
ไม่ได้ ถ้าแบบเราไปวนๆน่ะฟิล์มที่เกิดขึ้นมันก็จะมีรู
อย่างเงี้ย
ไม่เคยแต่ว่า
ว่ารูขึ้นมาดังนั้นแดดที่เข้ามาปุ๊บมันก็โดนไอ้ตรงรู
แต่ก็ เกลี่ย
เนี่ยเดี๋ยววาดให้ดู
ตรงนั้นน่ะมันก็ทำให้หน้าเราเป็น
อืมก็คือเวลาทาก็คือ
เกิดความร้อนได้อีกถ้าพยายามปาดเกลี่ยจะไปทาง
ปาดได้เลย
ไปตาม
ไหนก็ได้แต่
อ่
ทิศเดีย
จริงๆ
า
ว
คือ
ไม่ต้องวน
เนี่ยอธิบายกันแดดให้ฟังนะกันแดดของเราเนี่ยมันเป็นเม็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันมีรูตรงนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นมันจะมีหลายไซส์มันก็จะมาอุดรูนี้
ไม่ต้องวนคือให้มันไปตามแรงโน้มถ่วงดีกว่า
อุดรูนี้อุดรูทุกรูฉะนั้นเนี่ยกันแดดของเราเนี่ยมันจะโบกเป็นแบบว่า อุดเป็น
จนปิดสนิทเป็นฟิล์มแน่นเลย
ปิดสนิทมันมีหลายไซส์
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ย
มันมีไทเทเนียมหลายไซส์
อย่างไทเทเนียมอ่ะก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ่า ฉะนั้นเนี่ย
ผสมอยู่ในนี้
มันจะเป็นอุดรูหมดเลยเพราะว่าพอมันลูกกลมๆมาเรียงกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลูกเล็กๆมาอุดรู
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นพูดง่ายๆว่าเหมือนคุณฉาบปูนที่หน้าค่ะ
อุดได้ทุกจุด
แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นอะไรที่บางเบานะที่จริงแล้ว
ค่ะ
Physical Sunscreen เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยจะหนาหนานิดนึงของเรา
จะ มันจะวอก
จะหนาจะวอกเราก็จะเป็น
จะเบาของเรา เบาบาง
ค่ะ
อ่า
คือเราก็จะพยายามปรับไทเทเนียมเนี่ยให้มันทันสมัยอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นไทเทเนียมเมื่อก่อนก็จะวอกขาวเลยณวันนี้ประสิทธิภาพไทเทเนียมเขาก็ดีขึ้น ในเรื่องป้องกันรังสีได้ดีขึ้นแล้วก็มีขนาดที่เล็กลงแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายปะการังไม่ได้เป็นไซส์ที่ทำลายปะการังมันก็จะมีเรื่อง
อืม
รักษา save ปะการัง
ใช่
ไป
อีก
ค่ะ
ดำน้ำเล่นน้
ซึ่งเราเนี่ยจะไม่มีสารเคมี4ตัวที่
ดำน้ำ
อ๋อคือถ้าเกิดเป็นลงน้ำแล้วละลายลงไปในน้ำนี่จะไม่มีเป็นผลปะการัง
ลงน้ำ ไม่มีปัญหาไม่มี
ซึ่งตัวเนี้ย
อืม
เราทำส่งโอกินาวาค่ะเป็น
ติเทเนียมตัวเดียวกันนี่นะคะใช้
อืม
ส่งไปที่โอกินาวาที่ญี่ปุ่น
อ่า ญี่ปุ่นเยอะมากปีปีหนึ่งสั่ง
เพราะว่าญี่ปุ่นน่ะเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำเนี่ยเขาก็จะ concern ว่าถ้าเกิดคุณจะไป
อืม
อืม
ดำน้ำที่นั่นคุณจะต้องไปใช้สารกันแดดที่มีสารนู่นนี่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 
ใช่
อืม
ซึ่งกลายเป็นว่า
ใช่ใช่
ลูกค้าเราอ่ะเขาก็เอาไปวางที่ร้านขายยาที่โอกินาวา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้สุดยอดอ่ะ
ที่จริงโรงงาน
นะ
สุดยอดเลยเนาะ
เราส่งออกค่อนข้างเยอะนะ90%ส่งออกนะฮะ
โอ
ฉะนั้น้ทำในประเทศไทยมี
ขออนุญาต
ค่ะ
ของเราแล้วก็มีอีกมี
เวลาทาไปแล้วเนี่ยระยะเวลาที่เราต้องเติมอะจำเป็นต้องเติมไหมคะ
อืม ใช่ใช่เออแต่จะถามว่าต้องเติมไหมคะ
SPF ขนาดนี้ไม่ต้องเติมหรอกค่ะ
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยแทบไม่ต้องเติมเลยถ้าเราไม่ได้เผลอไปถูมันจนมันหลุดเองนะ
ไม่ต้องเติมเนาะ
อืม
เอ
อ๋อ
เพราะบางทีเราระหว่างวันเราก็แบบ อ่ะมันก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยเออ
บางทีเราไปที่ร้อนๆอย่างเงี้ยเราซักเหงื่อ ก็อาจจะเติมคือเหมือนเติมแป้งอะเพราะ
อาจจะ มีเติมนิดนึง
ค่ะเหมือน
อ่า
ได้
กับทับไปหน่อยนึง
ใช่
ทับไปหน่อย
อะไรอย่าง
ใช่ใช่
นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็สามารถทับได้วันก่อน
จะสังเกตไหมคะว่ากันแดดเราเนี่ยทาแล้วไม่ร้อนหน้า
ใช่
ถ้าเป็นกันแดดของที่เป็นพวกเคมีเนี่ย
อืม
มันจะ
มันดูดแดด
ร้อนเผา
ดูดความร้อนดูดความร้อนเข้าไปในใบหน้า
มันดูดความร้อน
ที่ถามนี้ค่ะคือเห็นรีวิวแล้วใน
ของเรา
TikTok บางคนอ่ะเขาจะซื้อตัวไอ้ UV camera มาเพื่อจะเช็คว่าไอ้กันแดดตัวเนี้ยมันดี
อ๋อ
อ่าอ่า
ไม่ดี
อ่า
แต่ทีนี้คือของเราเป็น physical มันจะสะท้อนเพราะฉะนั้นถ้าใช้
ใช่
UV มันหน้ามันจะไม่ดำ
ใช่
ดำดำดำ
เพราะมันจะสะท้อน
มันสะท้อนไง
แต่ออกมาดำ
สะท้อน แต่ว่าถ้าเป็น chemical อ่ะคือมันจะ
ฟิกซ์ จะดำปีเลยเพราะเรา
ดำปี
เออ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ดำปีแสดงว่าดีอย่างนี้เขาบอกอย่างนี้
ดำแต่เราไม่ปี ก็มันเป็นเคมีอะค่ะ
อื
เออซึ่งแสดง
จริงๆเราก็เป็น
ม
ว่า UV chemical เนี่ยไอ้ UV camera เนี่ยจะมาใช้
ทำไม่ได้
test กับตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าของเราเป็นแบบ
ได้นะ
ได้นะคะ
สะท้อน
ได้
อืม
ได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้ดำปีเหมือนของเขาก็คือก็ดำอะค่ะก็คือว่ามีความปกมันก็จะเป็นฟิล์มของเราก็จะเป็นฟิล์มปกปิดอยู่นะก็คือว่ามันของเขาน่ะซึม
มันจะเทา อืม ซึมไปแต่ว่าคือมันจะไม่ลงไปลึกถึงใต้ผิวหนังแต่ว่ามันก็จะอยู่ที่บนผิวหน้าของเรา
อ่า ใช่เพราะมันสะท้อน
ใช่
อืม
แสงนะ
จริงๆมันไม่ควรลงไปในผิวหนัง
อืม ไม่ควรจะลงเลย
มันควรจะอยู่แค่ข้างบน
ไม่ควรจะลงไม่ควรจะสะท้อนออกหมดถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ย กันแดดที่เป็นเคมีเนี่ยมันก่อเกิดมะเร็งนะคะ
ใช่ป่ะฟังที่คุณต่ายทำคลิปนะคะบอกว่าเพราะมันจะดูดความร้อนที่ผิวหน้าเราก็ทำให้ผิวหน้าเราเสี่ยงการเป็นมะเร็ง
อืม Chemical sunscreen
ใช่
ได้
ฝ้าด้วย
อืม
นะคะ
อืม
ยิ่งใช้กันแดดแบบนั้นยิ่งฝ้าขึ้น
อ่า
นะ
แล้วบางยี่ห้อที่เขาเป็นไฮบริด
ไฮบริดก็คือเอา
อืมคือกับ chemical
physical กับ chemical มารวมกันก็จะกลายเป็นไฮบริด
อืม ทีนี้แล้วมันจะถ้าเป็นไฮบริดก็มีโอกาสที่ มันจะกองที่ผิวหน้าอยู่
ก็ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ใช่
ถูกไหมคะความร้อนก็จะมีอยู่ก็จะมีการเสี่ยง
แต่ว่าก็คือก็ยังเสี่ยงอยู่แต่เพียงว่าอ่ะมันเปอร์เซ็นต์มันก็จะน้อยลง
น้อยลง
น้อยลงอืม
อ่า อย่างนั้นนะคะ
เขาทำไฮบริดเพื่อที่ว่า
การหน้าวอกใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
การที่ว่าเคมีเยอะด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
ตัวกันแดดเคมีน่ากลัวจริงนะ
คือ ถ้าเราไปเปิดประกาศอย.อะค่ะสารกันแดดแต่ละตัวเขาจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าตัวเนี้ยใช้ได้ไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่เกินเท่าไหร่ อืม
ทีนี้บางทีใส่ไปแล้วละแล้วค่า SPF มันไม่ถึงตามที่เราต้องการก็จะต้องหาตัวอื่นเข้ามาช่วยแทนพอการที่มาหาเป็น physical เข้าไปเติมเนี่ยพอ physical เนี่ยพอบันทึกเวลาเราไปอ่านค่าใน lab อะแต่เคยคุยกันแหละเขาว่าเวลาอ่านค่า SPF อะถ้ามันทึบค่ามันจะยิ่งสูงเวลาอ่านค่าเขาก็เลยเอา
อืม
physical เนี่ยไปใส่คือใส่เพิ่มอีกนิดเดียวต้นทุนเขาจะไม่ขยับทำให้ค่า SPF มันขึ้น
เพื่อที่ ว่าจะได้ ทำไอ้นี่ผ่านเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะขออย.กันแดดเนี่ยจะต้องมีใบพวกนี้ประกอบไปด้วยในการขอนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
ถ้าเราขอ SPF ไป50ถ้ามันไม่ถึงอย.ไม่ให้ผ่านแต่ทุกคนจะขอกันแดดจะต้องมีใบประกอบไปด้วยทุกคนนะคะ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่ ยังสงสัยเลยไอ้ 447เนี่ยมันไปเอากันแดดเขียนข้างหน้าเนี่ยว่า
ค่ามาตรฐาน สี่สิบ
มันโกหกตั้งแต่
ไม่เราก็ไม่รู้ว่าตอนเขายื่นอ่ะเขาอาจจะไปเอาอะไรมายื่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ยื่น เขาคงไม่ยื่นเลยอ่ะ
ไม่รู้ที่เราก็ไม่รู้
แต่อย่างนี้ถ้าอยก็หละหลวมเนอะ
อย.
447 ไม่ใช่
ตัวละหลวมเลย
ใช่ไหม ตัวหละหลวมเนาะ
อ๋ออยอ่ะคือถ้าไม่มีประเด็นถ้าใครไปชี้เป้าอ่ะเขาไม่ตาม
อ๋
อืม
เมื่อไหร่ที่มีชี้
อ
โดนปรับ
เป้า
ถึง
เยอะมาก
ปุ๊บอะ
จะมา
นะคะ
โดน
โดนเกือบแสนนะ
แต่โดนเยอะนะเวลาโดนทีโดนเยอะ
อืม
แต่ต้องมีการชี้เป้าให้เพราะเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มากพอที่จะมาตามเลย
อืม
อื
สรุปก็คือกันแดดของเราไม่ต้องทาซ้ำก็ได้
ม
ใช่ถ้าเราไม่ได้ไปแบบ
อ่า ไปถูหน้าหรืออะไรหน้า
ถูหน้าทำอะไร
ให้ตายเดี๋ยว
เออ
มากมายอ่ะ
จะให้เดี๋ยวตอนที่ทำเรื่องกันแดดให้ตายสอนคำนวณ ว่าคำนวณ SPF เท่านี้ออกไปได้กี่ชั่วโมง
อ๋อ ได้มันมีค่ามาตรฐานอยู่แล้ว
อืมค่ะ
มีค่ามาตรฐานแล้วก็
มันมีค่าอยู่
อืม
เราให้สอนด้วยว่า UVA UVB เนี่ย มันคือต้องใช้ในส่วนของตรงไหนที่จะออกมาเป็น UVA UVB
อืม
เดี๋ยวช่วงวันพฤหัสนะวันพฤหัสจะเป็นกันแดดกับสบู่วันนี้จะเป็นเซรั่มกับ
อ่า
โอเค
ครีม
ครีม
บ่ายสามใช่ไหมคะที่
อืม
ใช่บ่าย
ไลฟ์โอ
ใช่
สาม
เคค่ะ
ใช่
ปกติ schedule ของการไลฟ์นี่นิ่งไหมคะพี่
นิ่งค่ะจันทร์พุธ
อืม
ตอนนี้
ก็ ศุกร์เนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเขาจะออกไปสัมมนา
จันทร์กับพุธ
จันทร์กับพุธบ่ายสาม
เวลา
ไปค่ะ
บ่ายสามนะคะ
พี่จูเขาอยากได้3
ใช่
วันแต่ส่วนใหญ่แต่จะมีออกไปข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไลฟ์นะคะ
ถ้าเป็นวันเสาร์ล่ะคะ
เออ
ไม่ทำงาน
มันเราต้อง
หยุดงานอ๋อ
ค่ะ เขาอภิสิทธิ์ค่ะอยู่คนเดียวเขาหยุดงานวันเสาร์
เขามีลูกเขาก็พาลูกไปเรียนหนังสือ
จันทร์พุธบ่ายสามนะคะยังไงเดี๋ยว
โอเค
ทุกๆครั้งที่มีการขึ้นไลฟ์ตาจะแชร์ไลฟ์เข้าไปในกลุ่มให้อยู่แล้วในทุกๆครั้งนะคะ
แชร์แล้วไปในกลุ่มได้ค่ะ โอเค ไม่เป็นไรจันทร์พุธบ่ายสามจดไว้ก่อน
อืม
ค่ะจดไว้ก่อน
อันนี้ลงงานไลฟ์นะคะ
จ้าคำถามต่อไป
แต่
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ
เมื่อกี้กระหน่ำกันใหญ่เลยต่อค่ะพวกเรา
ค่ะ เรื่องของรอบดวงตาค่ะเพราะว่าคือโอเคอย่างตอน
นะคะ
ใช่มีลูกค้าบางท่านถามว่า
นี้ ใช่ว่ามันต้องเขาต้องซื้อ
สามารถที่จะ
eye cream มาอีกไหมคือใช้ตัว
เซรั่มของเราทารอบดวงตาได้เลยไหม
ของเซรั่มอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าที่นี่อย่างเงี้ย ลงรอบดวงตาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะอืม
ได้เลยจริงๆอ่ะแต่จะบอกว่า skincare eye serum หรือ facial อ่ะเขาใช้ ingredient เนี่ยเกรดเดียวกันหมด
ตัวเดียวกัน
เพียงแต่ว่ามันเป็นกลไกทางการตลาดที่ทำให้รู้สึกว่าฉันต้องซื้อ eye cream นะ
ไอ้นี่อีกอัน
ฉัน
ไอ้
นึง
ต้องซื้อคอ
นี
ใช
นะ
่
นั่นแส่ดงว่าตัว
โอ้ยความลับ
whitening
เพราะ
โรงงาน
เราเนี่ย
ฉะนั้นนะคะทุก
โอ้ยนี่โรงงาน
ลงรอบดวงตา
คน
มาแฉนะเนี่ย
ได้เลย แล้วก็เซรั่มเสร็จก็ลงรอบดวงตาได้เลยตัวนี้
ตัวเดียวนะคะลงได้หมดเลย
ลงได้เลย
รอบดวงตาคอได้ด้วยนะค
โอ้ยเฉยเลย
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่จะไม่ค่อยไม่ได้ก็คือ
ะ
eye cream เนี่ยเราไม่ได้ใส่ไอตัว drain ไอความคล้ำรอบดวงตาลงไปแต่มันจะเป็นเรื่อง
น้ำ บวมอืม
aging เป็นริ้วรอยที่มันอย่างนี้ที่มีอยู่ใน ingredient เรา
อ๋อตัวเรียนน้ำไม่ได้แต่ริ้วถึงว่าริ้วรอยหายนะ
ใช่ ค่ะ ริ้วรอยอ่ะได้
แต่ว่าถ้าเกิดภายนอก
ไหน
หาย
ใต้ตาบวมไม
ตาบว่ม
ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์
อันนั้นไม่ตอบโจทย์
นวด
แต่ว่าถ้าริ้ว
นวดไงก็
ริ้ว
รอย
บอกนวดไง
รอยตอบโจทย์
อื
ต้องแยกแบบนี้ดีกว่า
อื ม
เพราะว่าคนที่ใช้ eye cream ส่วนหนึ่งเขาจะมีปัญหาเรื่องตาบวมตาน้ำใต้อะไรถุงใต้ตาบวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชีวิตนี้ไม่เคยใช้ไอครีมเลย
อ๋อ
อันนั้น
อ๋อเราไม่ได้ใส่ตัวนั้นเพิ่ม
คือต้องเพิ่มสารสกัดตัวนั้นเข้าไปในเรื่องของการ drain
อื
แต่ของเราไม่มี
มรอยคล้ำกับลดอาการบวมอะไรอย่างนี้เราไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเรื่อง aging เนี่ยมันใช้สารสกัดเดียวกันได้เลย
จริงๆเรื่องเดรน้ำเนี่ย
อ่
<coughs> ทำได้นะแต่ว่ารอยดำเนี่ยยาก
ยาก
ยากมากอยู่ที่น้ำหนักมือ
มาก ต้องไปฉีด ฟิลเลอร์อย่างเดียว
ใช่ น้ำหนักมือต้องเบา
ไม่ไอที่ตาค้ำที่มันเกิดจากเลือดไปคั่งตรงนี้ไง
ใช่เลือกไปข้าง
เรื่องไปคั่ง
ใช่เราถูไปเลย
นั่นแหละอาจจะต้องเพิ่ม active
แต่หนูใช้แล้วหนูหายนะหนูเป็นคนที่นอนดึกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
กลางคืนก็คือจะต้องตื่นมาช่วงกลางคืนเนี่ยจะต้องตื่นมาเคลียร์งานตอนรอบกลางคืนก็มีต้องทำอีกช่วงประมาณตี
อ๋อ
3ตี 4แล้วก็กลับไปนอนต่อซึ่ง ระยะเวลาในการพักผ่อนน้อยมากใต้ตามันจะคล้ำ
เออเออเออ ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่ใช้เซรั่มอ่ะมันหายไปค่ะ
อื
อ่
ไอ้เจ้าที่มันเป็นถุงใต้ตา
ม
า
มันก็
อืม
หายไปเลยตอนนี้ก็คือ
อืม
เออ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 
เนี่ยถุงใต้ตาไม่มีรอยคล้ำมันก็หายมันจางลง
นั่นน่าจะ Dragon Blood พี่ช่วยได้เยอะเลย
รอยริ้วรอย
Dragon Blood อ่า
อ๋อ
แล้วข้าวผัดนี่เป็นอเนกประสงค์มากเลยนะ
เราอัดจัดเต็ม จริงค่ะเราอัดจัดเต็มนะคะหนึ่งขวดด้วย
มันเป็นสาร ต้านอนุมูลอิสระที่บอกว่ามากกว่าวิตามินอีอ่ะ50เท่า
ใช่ใช่
ถูกไง
50เท่า
ก็
ใช่เขาค่อนข้างจะช่วยได้เยอะเลยเขาเหมือนแบบกึ่งกึ่งเป็นยา
เออ
ประจำหมู่บ้านเขาอะ
ประจำหมู่บ้านอินคาสมัยก่อนนะคะ
เออ
อันนี้คือมันใช้มานานละเป็นพันปีเลย
เออ
เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟัง
ตัว Dragon Blood แต่ว่า
ตัวทั้งหมด
มังกร
ตัวที่เราเอามาใช้อ่ะเราไม่อย่างเขาอ่ะเขาเอาน้ำยางที่กรีดจากต้นมาแต่เราอ่ะ
สารสกัด น้ำยา
เอาสารสกัด
เอา น้ำยางมาสกัดออกมาให้ได้สารสกัดมาใช้
อ๋อ
เป็นสารสกัดอีกทีหนึ่ง
ฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้สีแดงนะณวันนี้ที่อยู่ในเครื่องสำอาง
มันใส
มันใส
มันจะใสแต่ที่ยี่ห้ออื่นทำ Dragon Blood ออกมาเป็นสีแดงคือเขาเติมสีไปเพื่อให้มันเชื่อมโยงกับคำว่า Dragon
ให้มันชื่อ
อืม
Dragon Blood
กับชื่อ
อ่า
อืม
อืม
ซึ่งพูดคำว่าเลือดมังกรใน TikTok ไม่ได้ใช่ไหม คำว่าเลือดห้ามพูดใช่ไหม
เลือด ได้อยู่นะ
เลือดได้นะ
อ่าได้
เลือดได้ค่ะเลือดได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ได้นะคะ
ค่ะ